มันจะมีมีหลายจุดนะครับ แล้วก็จะมีรถพาไปเนาะ อันนี้คือนักท่องเที่ยวที่ประสานเข้ามาแล้วเราก็จะพาไปดูแต่ถ้าเกิดเราต้องการจะเข้ามาดูจ็อบแบบนี้นะครับ เป็นเรื่องเรื่องไปเนี่ยเราสามารถประสานได้เลยโฮมสเตย์ก็เช่นเดียวกันนะครับ ของโคกเมืองเราเนี่ยจัดตั้งเป็นโฮมสเตย์นะครับ ตอนนี้กำลังจะพัฒนาต่อไปก็คือจะเป็นตลาดโบราณนะครับ เพราะฉะนั้นศุกร์เสาร์อาทิตย์เนี่ยพี่น้องสามารถมาเลือกซื้อสินค้าที่นี่ได้ ผักสดเนี่ยครับจะเป็น ได้ครับผมยินดีครับจะมีกลุ่มกลุ่มที่รอต้อนรับอยู่ท่านท่านผู้ใหญ่ประสิทธิ์คุณภาพัฒน์เนี่ยจะจะรอต้อนรับอยู่ว่าคณะไหนจะเข้ามานะครับ เราต้องแจ้งมาก่อนเราจะได้เตรียมการเนาะ อ่าจะจะเรียนรู้เรื่องอะไรล่ะ
ก็มีฐานยังไม่รู้เลยว่ามีฐานอะไรบ้าง
เอออ่าเดี๋ยวให้ภาพัฒน์แนะนำก่อนในเรื่องของฐานการเรียนรู้เนาะครับเชิญครับ
โอเค เดี๋ยวเราจะต่อกันช่วงบ่ายเนาะ เดี๋ยวเราเล่าต่อแล้วกัน ฐานเรียนรู้เรามีหลักๆเลยนะคะ ก็มีฐานผ้าไหมนะคะ แล้วก็ฐานผ้าฝ้าย ผ้าฝ้ายนี่ก็คือทำเป็นผ้ามัดย้อมหมักโคลนบาลายพันปี สามารถทำกิจกรรมเวิร์กช็อปได้นะคะ ก็คือเราจะได้ผืนผ้ามัดย้อมเนี่ย หรือเขาเรียกลายใหม่ก็คือลาย eco print นะคะ ก็คือเอาใบไม้เนี่ยมาทำเอ่อเป็นรูปใบไม้สกรีนไปในเสื้อเลยในในผ้าเลย ก็สามารถเข้ามาดูได้นะคะ การเข้ามาก็อยู่ที่คณะนะคะ ถ้าเข้ามาเยอะเราก็จะแยกออกเป็นหลาย ๆ สาย เรามีผ้าไหมผ้าฝ้าย แล้วก็เรามีทอเสื่อกก แล้วก็ฐานนี้คือฐานธนาคารน้ำใต้ดิน แล้วก็ฐานการเลี้ยงปูนานะคะ ก็สามารถเข้ามาดูได้ นอกนั้นก็จะเป็นฐานปุ๋ย ปุ๋ยแปดเซียน ฐานเกษตรพอเพียง ฐานโฮมสเตย์อะไรต่างๆนะคะ ซึ่งฐานปูนปั้นอย่างเงี้ยค่ะ จริงๆแล้วมีแค่สิบฐานแต่แต่ฐานที่นิยมไปจริงๆก็คือมีประมาณ สี่ห้า ฐานนะคะ อย่างฐานจักสานเดี๋ยวนี้ก็ไม่ค่อยละอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเราจะมาต่อภาคบ่ายกันเลยนะคะ เดี๋ยวทางน้องไทยนะคะ แม่ฟาร์มที่วีว่าฟาร์มปูนานะคะ เดี๋ยวเราจะทำปูดองนะคะ เข้ามาใกล้ๆเลยนะคะ จะได้มองเห็นนะคะ